เจริญพร ท่านสาธุชนผู้ติดตาม รายการธรรมะออนไลน์ จากวัดระฆังญี่ปุ่น ใน ตอนคลิปตอนนี้ก็จะนับเป็น คลิปตอนที่หนึ่ง ที่ ได้เล่าถึง ชีวประวัติของตนเอง ซึ่งก็อยากจะนำเสนอ จริงๆแล้ว <coughs> ผู้พูดเองก็ไม่ได้เป็นคน สลักสำคัญอะไรแต่ว่า ก็เพราะว่าไม่สลักสำคัญไม่มีความสำคัญนี่แหละ จึงทำเอง จึงพูดเองเล่าเรื่องของตนเอง ถ้าหากว่า มีความสำคัญมีความสำคัญก็ต้องคงจะต้องมีคนอื่นมาทำให้ แต่นี้ เราทำเอง เราพูดเอง ก็ เอาไว้เป็นอนุสรณ์ ถึงชีวประวัติแล้วก็จะทำให้ พวก อนุชนรุ่นหลัง เขา ได้ มาศึกษา เกี่ยวกับสังคม สังคม ใน สังคม ที่มีชีวิตอยู่แบบ จะว่าดงพระเหลือง ก็ได้ เพราะว่าผู้พูดเองก็ เติบโต มาตั้งแต่ เติบโตในชีวิตในภาคร่มผ้ากาสาวพัสเนี่ย มาตั้งแต่เด็กเลยทีเดียว จนกระทั่งมาอยู่ณปัจจุบันนี้ เพราะฉะนั้น ชีวิตได้ผ่านอะไรมาบ้าง ก็อยากจะนำมาเสนอเป็น เรื่องเป็นตอน แต่ละตอนแต่ละตอน ไว้เป็นอนุสรณ์ของตนเอง เก็บไว้ จะเป็น ร้อยปีพันปีมาเปิดก็จะได้ศึกษาว่าโอ้ความเป็นอยู่ ใน สังคม ของ นักบิน ในดงพระเหลืองนี่ก็มีความเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นจึงอยากจะเล่าถึงประวัติความเป็นมา หรือว่าประวัติ ของ ผู้พูดเอง เป็นลำดับไป อาตมาภาพชื่อพระครูโฆสิตพุทธิศาสตร์ อันนี้เป็นชื่อพระราชทินนามเป็นนามที่พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวท่าน ถวายมาท่าน พระราชทานมา ก็ ชื่อว่าพระครูโฆสิตพุทธิศาสตร์เป็นพระครูปัจจุบันนี้เป็นพระครูชั้นพิเศษ เป็นผู้ช่วยเจ้าวาด พระรามหลวง ในกรุงเทพมหานคร ขอเริ่มก็คือ พระครูโฆสิตพุทธิศาสตร์นี่เกิด เมื่อปี พระพุทธศักราช 2493 เป็น ลูกคนสุดท้อง ของ คุณพ่อแพง เณรสุวรรณ คุณแม่มาเณรสุวรรณ มีพี่น้อง ร่วม ท้องมารดา เดียวกันเนี่ย มีทั้งหมด6 คน ผู้พูดนี้เป็นคนที่6สุดท้าย อยู่ใน เป็นลูกของเป็นครอบครัวที่ ยากจน นะ เพราะว่า เกิดมาก็ จำหน้าพ่อไม่ได้ไม่หน้าโยมพ่อไม่ได้เป็นลูกกำพร้า พ่อเสียตั้งแต่อายุยังน้อย คือผู้พูดในอายุยังน้อย ส่วนพ่อนั้นอายุเท่าไหร่ก็ไม่ทราบเพราะว่าไม่จำหน้าพ่อไม่ได้ ก็ เมื่อเกิดมา ในปี 2500 พ.ศ. 2500 ก็ได้ เข้าโรงเรียนประจำ หมู่บ้าน ชื่อว่าโรงเรียน วัดบ้านส้มป่อยสารลอย วัดสารลอยบ้านส้มป่อย ซึ่งเป็นบ้านเกิดอยู่ที่ บ้านโนนม่วง คือในละแวกนี้มันมีอยู่3หมู่บ้าน ใหญ่ๆด้วยกัน แต่มีวัดอยู่วัดเดียว ตั้งอยู่ที่บ้านส้มป่อยซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่กว่าเขา เป็นหมู่ที่1หมู่ที่2ก็คือวัดบ้านโนนม่วง เป็นบ้านของอาตมาภาพนี่เอง แล้วหมู่บ้านที่3บ้านเล็กออกไปคือบ้านบุตรบี ก็ ไป เรียนหนังสือเข้าป.1 อยู่ที่วัดป.1 ป.1 ป.2 ป.3 เข้าโรงเรียน จำได้ว่าป.3 นี่ ไป พักแรม ไปนอนที่วัดเป็นลูกเสือ สมัยก่อนนี่ ก็หยุดวันพระวันโกน วัน หยุดวันพระ วันโกนวันพระ เช่นวันขึ้น7 ค่ำขึ้น8 ค่ำแล้วก็ขึ้น14 ค่ำขึ้น15 ค่ำแล้วก็แรม7 ค่ำแรม8 ค่ำ แล้วก็ แรม14 ค่ำแรม15 ค่ำ เป็นหยุดเพราะว่าเรียนอยู่เป็นโรงเรียน เรียนอยู่บนศาลาบำเพ็ญสาธารณกุศล ศาลาโดยทั่วๆไปแบบอยู่ในวัดเนี่ยก็จะประกอบด้วยกุฏิโบสถ์แล้วก็ศาลา ก็ไปเรียนอยู่ศาลายังไม่มีโรงเรียน ที่เป็นโรงเรียนที่รัฐบาลสร้างให้ เหมือนปัจจุบันนี้ ก็จะไปพักแรม แล้วในตอนกลางคืนน่ะ ตอนกลางคืน ประมาณสัก2 ถึง 3 ทุ่มได้ พวกเราก็เป็นเด็กกันอยู่ป.3 ก็ไปแห่เอาได้กะโหลกกะลากระป๋อง ก็ตี แห่อ้อมศาลา แล้วนึกวันนั้นนึกยังนึกได้ยังไงก็ไม่รู้หรอก ก็เลย ปลีกออกจากเพื่อนไปยืนอยู่ใต้ต้นชำชา แล้วมองไปที่โบสถ์ มองไปที่พระอุโบสถ ในที่พระอุโบสถนั้นก็จะมีต้นชำชาหรือต้นจามจุรีเนี่ยอยู่ต้นหนึ่ง กำลังต้นก็ยังไม่ใหญ่นักหรอกต้นกำลังเป็นหนุ่มเป็นสาว พอดีพอดี ก็มองไป เห็นผู้หญิงใส่ผ้าถุงสีดำ ใส่เสื้อสีขาว เดินเข้าไปในโบสถ์ เราก็นึกอยู่ยืนอยู่ในใจยืนอยู่แล้วก็นึกอยู่ในใจว่าเออ มีผู้หญิงเดินเข้าไปในโบสถ์ทำไมอ่ะกลางคืนอย่างนี้ ผู้หญิงเข้าไปในโบสถ์ได้เหรอ ก็คิดถามตนเองแต่ไม่มีคำตอบ ทีนี้ พอโตขึ้นมา ก็เลย ได้แต่ว่าก็รู้เรื่องว่าในอุโบสถนะ ในใต้ทุกชุกชีพระฐานพระนะ จะมีอัฐิเต็มไปหมดใส่โกศแล้วก็วาง ไว้ อยู่ในนั้น แล้วก็ผู้หญิงก็ไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปในโบสถ์ ในอีสานนะอีสานประเพณีของอีสาน แต่ณปัจจุบันนี้ผู้หญิงสามารถเข้าไปในโบสถ์ได้ ซึ่งก็ได้รับอิทธิพลจากทางภาคกลาง สาเหตุที่ผู้หญิงไม่สามารถเข้าไปในโบสถ์ได้นั้น ก็เพราะว่า ตั้งข้อสังเกตไว้ว่า โบสถ์เล็กนะโบสถ์เล็กเมื่อ โบสถ์เล็กขนาดเล็กขนาดเล็กที่สุดของโบสถ์นี้ก็จะสามารถบรรจุพระได้21รูป นะ อันนี้เป็นโบสถ์ที่ขนาดเล็กที่สุด ทีนี้ โบสถ์ของวัดศาลาลอยบ้านสมปอยที่ มีศาลาวัดแล้วก็มีเด็กในหมู่บ้านมาเรียนหนังสืออยู่เนี่ย มันก็ขนาดมีขนาดเล็กนะ เมื่อขนาดเล็กก็เพราะฉะนั้น ผู้ที่สะดวกที่สุดก็คือผู้ชาย เข้าไปในโบสถ์แล้วก็นั่งอยู่ใกล้ๆพระได้ เพราะฉะนั้นก็เป็นประเพณีก็เลยเกินกลายเป็นธรรมเนียมว่าห้ามผู้หญิงเข้าไปในโบสถ์ อันนี้ แต่ทีนี้ สิ่งที่ได้คำตอบมา โตจนบัดนี้แล้วเนี่ย ก็เลยได้คำตอบว่าที่เราเห็นเนี่ยมันก็คือโอปปาติกะ โอปปาติกะโอปปาติกะก็คือวิญญาณนั่นแหละนะวิญญาณที่ นะที่เขาอาจจะเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในภพใดภพหนึ่งในตรงนั้น นั่นแล้วก็เห็นนะเห็นอันนี้แล้วก็ไม่ได้นึกว่ามันเป็นอะไรหรอกแต่ว่า เพียงแต่นึกว่ามันเห็นแต่ณปัจจุบันนี้สิ่งที่เราเห็นนั่นนะก็คือโอปปาติกะนั่นเอง นะ ดังนั้นก็ไปเรียนหนังสือจบป.4 เรียนอยู่4 ปีเมื่อ ปี 2500 500 2500 แล้ว 2501 102 103 503 503 จะเข้า 504 นี่แหละ ก็เลยได้สอบได้ออกโรงเรียน จบป.4 แล้วก็ไป พา ไปช่วยพี่ช่วยแม่ทำ นาเราก็เป็นก็ไม่ได้ทำอะไรหรอกเราก็เป็นคนเลี้ยงควาย เลี้ยงควายสนุกเลี้ยงควาย แล้วก็ เพราะว่าเนื่องจากว่าเราเป็นผู้ชาย เราก็จะต้อง มีความ พยายามที่จะหัดเรียนรู้เรื่องการจักการสารงานไม้งานไม้ไผ่ จักตอกเหลาตอก ทำกระด้ง ทำกระด้งไปทำตะกร้า ทำไซดักปลาอะไรเนี่ย ตนก็ทำ ก็พอทำเป็นแต่ณปัจจุบันนี้ลืมหมดแล้ว สาร การสารกระด้งหมอกระด้งเลี้ยงหม่อน ก็สารได้ ทั้งตัวเล็กๆอายุ 12-13 ปี ก็ มีความรู้ในเรื่องเหล่านี้ แต่พอหลังจากนั้นแล้ว โดยประเพณีของคนอีสานนี้เนี่ยก็จะนิยมส่งลูก เข้าวัดลูกที่จบป.4 แล้วนะเข้าวัด ไปบวช เพื่อที่จะได้เรียนหนังสือต่อ เรียนก็ไม่ได้ยกระดับอะไรหรอกเรียนเอาความรู้พอที่จะให้อ่านออก เขียนได้ ก็จบป.4 แล้วนะอ่านหนังสือไม่ออกเลย อ่านไม่ออก อ่านออกนิดหน่อยไม่กี่ตัวหรอก อ่านหนังสือไม่ออก แล้วก็ทีนี้ ครูบาอาจารย์ที่ท่านเป็นพระเป็นสมภารเจ้าวัดที่นั่นท่านก็ได้ให้พระมาสอน ท่านที่มีความรู้มาสอนกอไก่ กอไก่ขอไข่ได้หัดสะกด หัดสะกดกาลัน จนอ่านออกเขียนได้ แต่ว่า ตัวผู้พูดนี้ไม่ได้เรียนลักษณะแบบนั้น แต่ก็พยายามอ่าน พยายามถามคนนู้นคนนี้ว่าตัวนี้อ่านว่ายังไง ก็ค่อยๆจำจดจำ มันก็พออ่านได้เขียนหนังสือก็ ทีนี้พอ ต่อมา ก็ได้ วิธีการที่จะมาบวชเนี่ยก็จะต้อง ไป เขาเรียกว่าไปเป็นนาค นาคนี่หมายถึงผู้เตรียมตัวที่จะบวช ก็ไปอยู่ที่วัด บางคนก็โกนผมบางคนก็ไม่โกน ไม่โกนผม แต่ว่าก็นอนวัดรับใช้พระเป็นสังฆารีวัดอยู่นะในช่วงหนึ่งอาจจะเป็นอาทิตย์หนึ่งหรือ2 อาทิตย์ ก็ได้เป็นสังฆารี คอยช่วยเหลือคอยช่วย นะตักน้ำใส่ตุ่มบ้าง ล้างสำรับกับข้าวให้ หลวงให้พระอะไรเหล่านี้ ก็ทีนี้ ก็เห็นพิธีบวช นะเห็นพิธีบวชเมื่ออยากบวชแล้วก็สังเกตเขาเห็นพวกรุ่นพี่เขาไปบวชเขาก็จะมีแห่นาค มีแห่นาคด้วยช้าง เอาช้างสมัยก่อนที่จังหวัดชัยภูมิเนี่ยก็มีช้างบ้านค่ายเนี่ยโอ้ย มีชื่อเสียง เยอะ เยอะเท่าพอๆกับสุรินทร์เลย แต่เดี๋ยวนี้ มันน่าจะไม่มีที่บ้านค่ายช้างบ้านค่าย สมัยที่เขา ทำ หนังเรื่องเพชรพระอุมา นะในหนังเรื่องเพชรพระอุมาเนี่ยเขาก็ใช้ช้างที่บ้านค่ายนี่แหละแล้วก็ไปแสดง หนัง นะก็ ที่บ้านค่ายนี่มีช้างอยู่โอ้เยอะหลายเชือก นะทีนี้เขาก็จะ นิยมจ้าง ว่าจ้างช้าง มาแล้วก็ให้นาคเนี่ยขึ้นนั่งบนหลังช้างแล้วก็แห่ล้อมแห่รอบบ้าน มีฆ้องวงมีปี่พาทย์ของวง ตีแห่ เขาก็เห็น แต่ว่า ผู้พูดเนี่ยมีนิสัยอย่างหนึ่งก็คือกลัวช้าง กลัวช้างไม่ได้กลัวว่ามันจะกัดนะ ให้ช้างกัด ไม่ได้กลัวว่ามันจะทำร้ายเราหรอกแต่ว่ากลัวว่ามันใหญ่ มันเป็นสัตว์ใหญ่แล้วเลยไม่กล้าที่จะเข้าใกล้มัน ก็กลัว ไม่อยากไม่ปรารถนาแล้ว ไม่ปรารถนาว่า อยากบวชแต่ว่าไม่อยากจะขี่ช้างแห่ พอดี ก็พอถึงโยมแม่ก็บอกว่า ป้าจะพาไปฝาก ให้เป็นฝากไปฝากเป็นนาคจะได้ท่องคำขานนาคไปได้ พอดี ก็เลยไปพาไปฝากไว้ที่ วัดทรงธรรมอำเภอจตุรัส จังหวัดชัยภูมิ ก็ไปฝากไว้อยู่ได้ประมาณสักอาทิตย์กว่าๆหลวงพ่อก็บอกว่า หลวงพ่อพระครู พุทธิกรชัยรงค์ท่านก็บอกว่า ไปเดี๋ยวจะบวชให้แล้ว กลับไปบ้านไปบอกพ่อบอกแม่ มา ได้มาบวช ก็เลยพอถึงวันบวช โยมแม่โยมพี่ก็ไป เข้าไปอำเภอ แล้วก็โกนผม แล้วก็ อุ้มพระไตรเข้าโบสถ์ก็แค่นั้นเอง สมใจปรารถนา คือไม่ต้องขี่ช้าง นะบวช ตรงกับวันสงกรานต์ งานสงกรานต์พอดีพอดีก็บวชอย่างนั้น บวชแล้วก็ไม่ได้กลับมาอยู่บ้าน แต่ว่า ก็ยัง พำนักอยู่ที่วัดทรงธรรมเป็นสามเณร อยู่ที่นั่นคอยอุปถากพระ แล้วก็เรียนหนังสือ ซึ่ง ชีวิตเมื่อบวชแล้วในความเป็น สามเณรนั้นนะอยู่ที่วัดทรงธรรมนะ สมัยก่อนมันยังไม่มีไฟฟ้าหลวงแบบนี้ มันเป็นไฟฟ้าที่เขาใช้เครื่องปั่นไฟเนี่ยแต่ว่าเป็นเครื่อง กำเนิดไฟฟ้าใหญ่ๆก็ กลางวันก็กลาง พอตกเย็นเขาก็ประมาณสัก5 โมง 6 โมงเย็นเนี่ยเขาก็ติดเครื่องไฟฟ้ามันก็จะสว่างไปทั่วอำเภอ เป็นไฟหลอดไฟแดงๆ ใสๆ แล้วก็ใช้อย่างนั้นทีนี้ ในความเป็นชีวิตของความเป็นเณรหนึ่งก็คือเรียนหนังสือ สองคืออุปถากพระ การเรียนหนังสือก็คือเรียนบาลีเรียนนักธรรมการอุปถากพระ ตื่นเช้าขึ้นมา ก็จะต้องมาถูกุฏิ ใช้กะลามะพร้าว เอากะลามะพร้าวเนี่ย มะพร้าวแห้งเนี่ยเอามาผ่าเอามาตัดเป็นครึ่งครึ่งหนึ่ง ตัดเหมือนเราไข่เหมือนไข่ ไม่ใช่ไข่ผ่าตามยาวแต่เราตัดตามขวางเอาเลื่อยมา เลื่อยลูกมะพร้าวตัดทั้งเปลือกมันทั้งกะลามัน เสร็จแล้วก็ มากระเทาะกะลาออก เทาะเนื้อมันออกให้มันเหลือแต่ปุยให้เหลือแต่เปลือกนะเราเสร็จแล้วก็ ตื่นเช้าขึ้นมาก็ เอามาถู กุฏิถูกระดาน โอ้ดีมาก ถูตำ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 ได้ออกกำลัง เหงื่อไหลซกเลย ใช้เท้าเหยียบแล้วก็ถู แล้ว วิธี การถู การที่จะทำให้กระดานมันออกมันเนี่ยก็จะต้มขี้ผึ้งนี่แหละขี้ผึ้งเทียนไขเนี่ยสีขาวๆเนี่ย กับน้ำมันก๊าซแล้วก็เอามาใส่ชุบผ้าแล้วก็เอามาทา กระดาน พื้นกระดานนะ แล้วก็ เอา กาบมะพร้าวนั่นถูทุกวันทุกวันทุกวันมันก็ เงาแวบเลย แล้วได้ออกกำลังด้วย ได้ออกกำลัง ตื่นเช้าขึ้นมาก็มาถูบ้านแล้วก็ ลงสำรับจัดสำรับมาวางไว้ เอามาวางไว้ ของ เณรองค์หนึ่งเณรองค์หนึ่งนี่ก็ จะ อุปถากพระหนึ่งองค์ หรือว่าบางทีท่านเณรมากกว่าก็พระหนึ่งองค์นี่ก็จะอุปถาก เณรอุปถากก็สององค์หรือสามองค์ก็ได้แล้วแต่ อันนี้ ทั้งองค์บางพระบางองค์ก็รูปเดียว บางองค์ก็เณรรูปเดียวมาอุปถาก เพราะอุปถาก ก็จะการอุปถากพระก็จะต้อง หนึ่งก็คือ ตอนเช้าก็ไปส่งบาตรไปบิณฑบาตเคาะระฆังในเวลาประมาณสัก6 โมง 6 โมง 6 โมงนี่ก็จะเคาะระฆัง เคาะหอระฆังแม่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 ง เคาะระฆังให้ญาติโยมได้ยิน โยมเขาก็ได้เนี่ยพระท่านเคาะระฆังแล้วเดี๋ยวพระจะมาคุมบาตรแล้ว พระคุมบาตร เป็นภาษาโบราณ ก็คือ ไม่ได้ใช้ สายถลกบาตรสะพายบ่า แต่ว่าใช้มืออุ้มแล้วก็เอาผ้าจีวรเนี่ยคลุมบาตรไม่ให้เห็นบาตรหรอกเหมือนกับโยมผู้หญิงที่กำลังท้องอะไรเงี้ย เขาเรียกว่าคลุมบาตรพระไปคลุมบาตรก็จะเดินตาม มีพระที่เป็น อายุพรรษามากก็เดินนำหน้า แล้วก็ลองมาก็ดำดับมาคัดท้ายด้วยสามเณรถ้าหากว่าสามเณรนั้น ถ้าหากว่าพระท่านไม่ได้ไปบิณฑบาตเณรก็จะไปบิณแทน ก็จะไปบิณฑบาต บิณฑบาตก็ไม่ได้กลับหรอกนะ ไม่มีกลับใส่มีแต่ข้าวเฉยๆ บิณฑบาตเอาข้าว พอเสร็จแล้ว <coughs> ก็ พอสุดสายแล้วก็เดินกลับวัด แล้วเราก็ญาติโยมก็ในบ้านก็ จะหิ้วกับข้าวตามมาทีหลัง มีผักมีน้ำพริกมีแกงมีอะไรก็เอามาจัดสำรับที่สามเณรเอาสำรับมาวางไว้ มีพระ10 รูปก็สำรับก็จะมี10มีจำนวน10สำรับพอดี ก็โยมก็เอา มาจัด ทีนี้พอพระกลับ เดินกลับเข้าวัดเณรสามเณรก็ ท่องหนังสือรอ ไปส่งบาตรพระ แล้วก็ท่องหนังสือรอหรือไม่ก็ไปเก็บผักกระถินบ้างผักตำลึงบ้างอะไรก็ เอา มาใส่พระข้าวให้หลวงพี่ แล้วก็ ตนเองก็พอได้รับเศษบ้าง มา แล้วก็ พอ หลวงพี่ท่านจะเข้า เขื่อนวัด แล้วก็ไปรับบาตรจากท่าน อุ้มบาตร หลวงพี่ท่านก็เข้ากุฏิไปแล้วก็อุ้มบาตรแล้วก็ไปตั้งไว้ เราไปตั้งเรียงไว้ที่หอฉัน โยมคนไหนที่เขามาเขาไม่ได้เขาใส่บาตรไม่ทัน หรือว่าไม่ได้ใส่บาตรอย่างนี้เขาก็จะมีกับแล้วก็มีข้าวแล้วก็เอามาใส่บาตรอีกทีหนึ่งได้ แล้วก็มาจัดสำรับ ใส่ถ้วย สำรับอันหนึ่งก็จะมีถาด มี ถ้วยอยู่ในนั้นประมาณ7 ใบ ถ้วยใบกลางถ้วยแกงใบกลางนี่ก็จะใส่น้ำพริก แล้วก็ อีก6 ใบนั้นก็จะใส่แกง ใส่แกงใส่แกงชนิดต่างๆก็แล้วแต่แล้วก็ใส่ผัก พอจัดโยมจัดเสร็จแล้วก็เคาะระฆัง เสร็จแล้วพระเณร พอเณรเสร็จแล้วโยมเขาก็จะเรียกว่าพอเณรเสร็จแล้ว แล้วพวกเณรก็ ไปยกสำรับมาวาง ไว้ที่นั่งของหลวงพี่ของแต่ละคนละคน ที่นั่งหลวงพี่นะเราจะต้องจัดให้เรียบร้อย มีจานหนึ่งใบ มีขวดน้ำมีแก้วน้ำแล้วก็ผ้าเช็ดมือ จัดไว้ให้เรียบร้อยเป็นอาสนะที่นั่งฉัน แล้วก็ไปยกสำรับมาวางไว้ ข้างๆแล้วก็เคาะระฆัง แล้วพระท่านก็ลงมานั่ง พอมานั่งปั๊บแล้วเสร็จแล้วสามเณรก็ประเคนสำรับ ประเคนสำรับแล้วก็ประเคนบาตร แล้วท่านก็ให้พร เณรยังไม่ได้ฉันนะ ต้องพระฉันก่อน รอ เราพระเราเป็นเณรแล้วก็นั่งรอนั่งเล่นอยู่ใกล้ๆนั่นแหละบางทีพระท่านจะ เรียกใช้ เรียกใช้เอานู่นเอานี่ ก็เราก็จะได้ รับใช้ได้ทันหรือบางที โยมที่เขามาช้าหน่อย เขามาช้าแต่ว่าสำรับเราเก็บมาแล้วมาถวายพระแล้วอะไรอย่างนี้เป็นต้นเราก็จะ ได้ช่วยโยม อันนี้อยู่ในช่วงเช้าหรือว่าช่วงแม้แต่ช่วงเพลก็ในลักษณะเดียวกัน ทีนี้พอถึงตอนเย็น เนี่ยก็มีการตักน้ำ สมัยก่อนยังไม่น้ำประปา ก็ยังตักน้ำจากสระ กลาง สระส่วนกลางของอำเภอ เราก็ตักมาดึกๆนะประมาณเย็นแล้วจึงจะสามารถที่จะ ไปตักน้ำได้ถ้าไปตักน้ำ แต่วันหน่อยก็เพราะว่าเราไม่ ได้ห่มจีวร ก็คือใส่อังสะพื้นเดียวนี่แหละ เพราะฉะนั้นจะต้องตักน้ำตั้ง ค่ำแล้วตะวันตกดินแล้ว จึงจะไปตักน้ำได้ ก็ตักน้ำนี่แหละตักน้ำใส่ปิ๊บ แล้วก็วางใส่รถเข็น มีวาระกัน โอ้ก็ ทำอยู่อย่างนี้ อุปถากพระ ทำจน โต แล้วนั้นก็เรียนหนังสือเรียนบาลีอยู่ เป็นเวลา5 ปี เรียนบาลีอยู่เป็นเวลา5 ปีสอบไม่ได้ทัก สอบได้ก็คือนักธรรมตรีกับนักธรรมโท ตอนนักเอกนี่สอบอยู่3 ปีจึงได้ สอบอยู่3 ปีปีที่3ก็สอบนักธรรมเอกได้พอสอบนักธรรมเอกได้แล้วก็สอบประโยค 1 2ได้พร้อมๆกัน สอบยากมาก เพราะว่าไอ้ที่สอบยากมากก็มันก็จะพูดว่ายากหรือไม่ยากมันเพราะว่ามันเรียนหนังสือโดยที่ไม่มีเป้าหมาย ไม่เรียนไปเรียนก็ให้เรียนก็เรียนไปอย่างนั้นแหละไม่มีเป้าหมายไม่รู้เรียนไปทำไม นะ ซึ่ง พอหลังจากนั้นแล้วพอเรารู้ความหมายว่าของการเรียนหนังสือเราจะไปทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เรา จึงรู้เรื่องว่าเราจะไปทำเรียนไปทำอะไร นะทีนี้ก็คงเรียนไปทำอะไรนี่ก็เอาไว้แค่นี้ก่อน นะแล้วก็ค่อยพอในหัวเลี้ยวหัวต่อว่า พอสอบประโยค 1 2ได้แล้ว เราจะขึ้นประโยค3แล้วไปอยู่ที่ไหนอะไรยังไง ก็เอาไว้ ต่อคลิปหน้า เพราะนั้นก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ ในตอนนี้นะ เป็นชีวิตเป็นความเป็นสามเณรในสมัยนั้น ก็เล่าอาจจะไม่ละเอียดนักแต่ว่าพอที่จะมองเห็นภาพได้ ชีวิตสามเณร ในสมัย ก่อนโน้นเป็นอย่างนี้ เป็นฉันข้าวก็ต้องฉันที่หลังพระ เป็นต้นนะเอาไว้แค่นี้ก่อนขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านผู้ติดตามทุกท่านเทอญ